ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ เป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นเลยนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบชอบคุณและอยากมาจีบคุณเป็นแฟนเอ้ยน่าสนใจเช่นเคยนะครับ วันนี้นะ ใครแอบชอบคุณมากๆเลยและอยากมาจีบคุณเป็นแฟนนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห สามถ้วย Three of Cups สามถ้วยใบแรกเลยนะ ความยินดีปรีดาการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนเอาไม่ช้าก็เร็วหรือเกิดขึ้นแล้วด้วยเหอะนะ ในบางท่านนะครับนะ บางท่านมีความยินดีเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับสามถ้วย Three of Cups สัญญาณดีมาใบแรกเลยนะ เปิดกันเห็นๆนะครับ โอ้โห Temperance ใบนี้สนับสนุนสามถ้วยว่ามากันถูกทาง คุณใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีความสมดุล balance ชีวิตที่ดีไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป คุณมาถูกทางแล้วนะครับ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ดีกว่านี้ก็แทบจะไม่มีแล้วล่ะ โอ้โห ใบนี้ ราชินีเหรียญความเพียบพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์แบบไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมด คุณผู้หญิงมีดวงนางพญาถ้าคุณผู้ชายมีดวงนารีอุปถัมภ์นะ เดี๋ยวมาขยายความกันนะครับ อือหือ เด็กถือดาบ Page of Swords คุณอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเอง และนี่ก็เป็นเสน่ห์ของคุณนะครับ ที่เขาชอบคุณเพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเองอ่าไม่คล้อยตามคนง่ายๆ ไม่ได้เห่อตามกระแสอะไรแบบนี้นะ เขาชอบคุณมาก ชัดๆ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนนี้มาดีจริงจังจริงใจนะครับอืม เขาชอบคุณมาก อยากมาจีบคุณเป็นแฟนตามหัวข้อเลยนะ เขาเป็นใครได้บ้าง The Moon คุณอาจจะมีคนเข้ามาหลายคน แต่ที่ผ่านมาไม่เข้าตาสักคน เออ คุณอาจจะยังไม่เลือกใคร กรณีคุณคนโสดนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนสามารถมีคนมาจีบได้เรื่อยๆ เช่นกันนะครับอ่าคุณมีเสน่ห์ อืม The Hermit ชัดๆเลย บางทีคุณก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียว รู้สึกคนวุ่นวายเหลือเกินอะไรแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนะครับ ชีวิตคุณกำลังมาถูกทาง คุณมีเสน่ห์ มีคนชอบคุณอยู่ ชัดๆ หกดาบ Six of Swords มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเสมอไปนะครับ คนชาติเดียวกันที่อยู่คนละเมือง คนละอำเภอ คนละจังหวัดก็ได้อะไรแบบนี้ หรืออยู่ไกลกันจริงๆก็ได้เป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครยังไง โอ้โห The Sun เปิดกันสดๆ เห็นเห็น The Sun ออกมาแทบไม่ต้องอธิบายเยอะ คุณงามความดีทั้งหลายปรากฏแน่นอน ความสำเร็จทั้งปวงมาแล้วนะครับ อืม แล้วก็ ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้โห คุณอาจจะยังไม่เลือกใครจริงๆด้วยนะครับ ณ เวลานี้คุณอาจจะยังชอบชื่นชอบการอยู่คนเดียวอยู่อย่างอิสระแบบนี้ไม่เป็นไร ถ้าคุณคนโสดสามารถทำได้ คนที่มีคู่ก็คุณคบถูกคนแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันเออ สามถ้วยออกมาใบแรกเลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาอันดีงามมากๆนะ การหยิบได้ใบนี้มาแม้ใบเดียวก็ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ไพ่แวดล้อมก็ยังดีมากอีกต่างหากนะสามถ้วยความยินดีปรีดาการเฉลิมฉลองทั้งหลายผู้คนชูถ้วยเฉลิมฉลองขนาดนี้สามถ้วย ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความสุขความสำเร็จทุกประการไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดๆอยู่นะครับ แล้วก็มี Temperance ออกมาขยายสามถ้วยบ่งบอกว่าช่วงเวลานี้ความสุขทั้งหลายของคุณค่อนข้างเป็นการสมดุลชีวิตที่ดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่มีอะไรสุดโต่งเกินไปแบบนี้เรียกว่าเป็นช่วงชีวิตชิลๆสบายๆต่อให้มีความเหนื่อยบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็เหนื่อยมากบ้างน้อยบ้างแต่คุณจะมีความสุขมาชดเชยให้ซึ่งเรียกว่าเป็นชีวิตที่ลงตัวนะครับ แล้วก็ราชินีเหรียญใบนี้มาไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์เป็นไพ่มหาเศรษฐีเศรษฐีนีก็ได้ถ้าคุณผู้ชายมาดูพลังงานสลับฝั่งกันได้เอาจริงไม่ต้องไปแบ่งแยกเพศเพราะนี่คือตัวแทนของพลังงานนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ราชินีเหรียญยังตีความได้ว่าถ้าคุณผู้หญิงมาดูไพ่นี้คือเป็นตัวแทนของนางพญาตัวแม่ความอุดมสมบูรณ์คนรวยเศรษฐีนีถ้าคุณผู้ชายมาดูก็คือมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์มีโอกาสเจอคุณสุภาพสตรีที่รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีสูงศักดิ์แบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประมาณนี้นะครับเขาจะมาให้โชคดีคุณเขาชอบคุณมากมีโอกาสจะมาจีบคุณเป็นแฟนเขาชื่นชอบที่คุณเป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองไม่ได้แปลว่าดื้อเสมอไปนะครับมันอาจจะมีเส้นบางๆคั่นอยู่เป็นไรระหว่างความเป็นตัวของตัวเองกับความดื้อแต่คุณค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองในแง่ที่ว่าคุณไม่หวั่นไหวไปตามกระแสสังคมกระแสคำพูดของคนอะไรแบบนี้คุณไม่ค่อยหวั่นไหวว่าใครจะมาพูดยังไงคุณมีแนวทางของตัวเองชัดเจนนี่เป็นเสน่ห์อีกอย่างที่เขาชอบคุณมาก คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะชอบคุณมากและอยากจะเข้ามาจีบคุณตามหัวข้อเลยคนคนนี้จะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆหรือมีการห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วมีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลได้โดดเด่นมากหมายความว่าจะไม่ได้มาเจอกันง่ายๆบ่อยๆบางทีรู้จักกันอยู่แต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากแล้วก็มีเหตุต้องห่างไกลกันไปอาจจะรู้จักกันจากการทำงานหรือเพื่อนแนะนำมาแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปอะไรแบบนี้ทางไกลมันไกลได้แค่ไหนก็อาจจะต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างเมืองหรือบางท่านไปต่างประเทศไปเรียนต่อไปทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันต่างชาติก็ได้แต่ต่างชาติไม่เด่นเท่าไหร่ผมมองว่าเป็นคนชาติเดียวกันที่อยู่ทางไกลมากกว่านะครับนะเป็นคนกันเองเนี่ยแหละช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแม้ชีวิตจะมีความสุขดีในภาพรวมแต่บางทีอารมณ์คุณก็ยังหวั่นไหวได้เพราะบางทีมันก็มีเรื่องบางอย่างมากระทบใจนะครับคนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนต่อให้คุณจะมีความแน่วแน่ขนาดไหนแต่บางทีมันก็อดหวั่นไหวไม่ได้ บางอารมณ์คุณอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆสงบๆไม่อยากยุ่งใครไม่อยากวุ่นวายใครก็เป็นไปได้สามารถทำได้นะครับผมว่าคุณสามารถ balance ชีวิตคุณได้เลยนะคุณสามารถ balance ชีวิตได้ตามที่คุณต้องการเลยเพราะว่าคุณรู้ดีว่าคุณต้องการอะไรนี่ก็เป็นอีกข้อดีอีกเสน่ห์หนึ่งของคุณที่ทำให้คนอื่นชอบคุณได้ง่ายๆเลยคนนี้ชอบคุณมากเขามาหาคุณแน่ถ้ามีโอกาสอันเหมาะสมนะครับทำนายให้แบบนี้เลยเพราะมันมี The Sun อยู่นะ The Sun ออกมาแบบนี้เราไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลไม่ว่าจะทำนายเรื่องอะไรก็ต้องทำนายว่าดีประสบความสำเร็จในทำนองนี้แน่นอนนะครับ The Sun มาดีที่สุดแล้วล่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงขาขึ้นโชคดีของคุณนอกจากชีวิตส่วนตัวจะดีแล้วคุณยังเป็นที่นิยมชมชอบมีคนชื่นชอบคุณอยากมาจีบคุณเป็นแฟนดังกล่าวนะครับคนลักษณะดังกล่าวจะเป็นใครได้บ้างก็ดังที่กล่าวไปแล้วว่าเป็นคนกันเองคนรู้จักที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนักนะครับลักษณะรูปร่างภายนอกก็จะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนผิวสองสีหรือผิวแทนแบบนี้อ่าดูดีเลยล่ะแล้วก็ รูปร่างหน้าตาดีพอประมาณไม่ถึงกับโดดเด่นมากไม่ถึงกับหล่อจัดสวยจัดแต่เรียกว่าเข้าข่ายค่อนข้างตรงสเปคคุณพอสมควรอันนี้คือลักษณะภายนอกและถ้าจะดูลึกไปถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดว่าเป็นคนธาตุใดราศีใดได้บ้างโดดเด่นคนนี้จะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับราศีธนูจะโดดเด่นเป็นพิเศษราศีมีนจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับราศีนี้ดูตามแบบราศีสากลนะครับแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับรับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอนะเอ่ออย่างไรก็แล้วแต่นะช่วงชีวิตคุณช่วงเวลานี้ชีวิตคุณมีความสุขค่อนข้างมากมีความสุขมากกว่าความทุกข์และคุณค่อนข้างจัดการชีวิตได้ค่อนข้างลงตัวคุณมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าคุณยังไม่ค่อยอยากยุ่งใครมากมายต่อให้คุณรู้ทั้งรู้ว่ามีคนชอบคุณอยู่คุณก็ยังมีการเว้นระยะห่างการวางตัวที่เหมาะสมแบบนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเอออย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ชิดฉันเกินไปฉันยังอยากอยู่อิสระอะไรแบบนี้นะกรณีคุณคนโสดส่วนคนที่มีคู่แล้วขอให้มั่นคงมากๆตามความราชินีดาบรักคู่ของคุณให้มากๆรักคนของคุณมากๆคุณเลือกถูกคนแล้วคนที่มีคู่ไม่ต้องคิดเปลี่ยนแล้วนะครับรักกันมากๆรักกันดีๆอย่าหวั่นไหวถ้าใครมาจีบเพิ่มเพราะมีโอกาสที่คนที่มีคู่แล้วยังคงมีเสน่ห์ยังมีคนมาชอบยังจะมีคนมาจีบมั่นคงไว้นะอย่าหวั่นไหวนะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้ช่วงเวลานี้นับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในการที่จะพัฒนาตัวเองหรือคิดริเริ่มอยากทำอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้ทำได้เลยสิ่งที่เป็นมามันดีอยู่แล้วและถ้าจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกคุณสามารถตัดสินใจทำได้อย่างถูกต้องและมีแนวโน้มที่จะเจริญก้าวหน้าได้อย่างดีนะครับประมาณนี้นี่คือภาพรวมทั้งหมดของดวงชะตาของคุณช่วงเวลานี้นะครับหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความเฉลิมฉลองยินดีมีคนชื่นชอบคุณและอยากมาจีบคุณแต่คุณจะรับไว้หรือไม่หรืออยากจะอยู่สบายๆอิสระไปก่อนตามลำพังก็ได้เช่นกันไม่มีปัญหานะครับอยู่ที่คุณเลยนะชีวิตคุณคุณเลือกเองได้การดูดวงเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นในการช่วยตัดสินใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณให้ความสำคัญกับการวางแผนวางแผนอนาคต ช่วงเวลานี้คุณอาจจะยังไม่ใส่ใจเรื่องความรักมากมายนักสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่ชีวิตคู่คุณยังไปได้เรื่อยๆ ราบรื่นดีนะครับ เอาเป็นว่าในภาพรวมไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้ การมองอนาคตการวางแผนอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ คุณคาดหวังอยากทำสิ่งใดคิดสิ่งใดไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ โอเค ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ